สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ รวมถึงสมาชิกชาวหมื่นกราฟของเรานะ วันนี้ก็มาอยู่กันวันที่ 2 ธันวาคมนะครับ ตอนนี้ดิวก็ มีหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นหุ้นตัวที่ 2 นะครับสำหรับวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะครับ ก็คือตัว KCE นะครับ ตัวแรกจะเป็นตัวสวัสด์เนาะคราวนี้ต้องบอกว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมทิวถึงเอาตัว KCE เนี่ยมาเทรดในวันที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวเหตุผลกันแล้วก็ตัวกลยุทธ์นะครับ รวมถึงแผนการเทรดนะครับสำหรับตัว KCE นะครับประจำวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูที่ Fundamental ก่อนนะครับ KCE เนี่ยลักษณะธุรกิจของมันก็คือเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายนะครับแผ่น ฟิล์มวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขสำคัญของตัว Fundamental นะครับก็จะมีตัว Price per book นะครับตอนนี้อยู่ที่ 2.21 นะครับแล้วก็ตัว P ratio นะครับตอนนี้อยู่ที่ 16.18 นะครับปี 66เนี่ย 37.33 เท่าเลยนะครับ ในส่วนของงบกำไรขาดทุนนะครับงบกำไรขาดทุนของตัว KCE เนี่ย ในส่วนของตัวนะครับรายได้นะครับรายได้รวมนะครับตอนนี้อยู่ที่ 11,882 ล้านนะครับ เป็นงวด 9 เดือนเนาะของปี 67 นะครับปี 66 นะครับจะอยู่ที่ 12,000 นะครับ528 ล้านเนี่ยรายได้ก็ลดลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว EPS นะครับ EPS ของปี 67 อยู่ที่ 1.16 นะครับแล้วก็ 9 เดือนนะครับปี 66 อยู่ที่ 1.05 นะครับของ 9 เดือนปี 67 เนี่ยในส่วนของกำไรต่อหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับเทคนิคการเทรดนะครับแล้วก็แผนการเทรดของ KCE กันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองมาคำนวณตัว valuation คร่าวๆกันนะครับสมมุติว่าทิวให้ตัว EPS ที่ประกาศมา 1.16 เนี่ยเรา forecast เป็นในส่วนของปีนะครับ อยู่ที่ 1.16 นะครับบวก average 3 เดือนเนาะก็จะอยู่ที่ 1.54 นะครับเดี๋ยวที่ขอดูเช็คย้อนหลังก่อน 1.54 โอเค 1.54 ก็ พอเป็นไปได้นะครับพอเป็นไปได้เนาะแต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง discount ดูนะครับทิวไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะอิงกับตัว rate หรือเปล่านะครับเดี๋ยวทิวจะลอง discount ลงสักประมาณ 20% นะครับ 1.23 นะครับ EPS จะเหลือ 1.23 แล้วก็เราตัว ใส่ PE แรกไปที่ 20 เท่าก่อนนะครับ 20 เท่าจะอยู่ที่ 24.74 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาปัจจุบันเนี่ยที่มันปรับตัวลงมาแรงๆเนี่ยอยู่ที่ 25.25 นะครับ การที่ราคาต่ำกว่า 24.7 เนี่ยทิวก็มองว่าพอที่จะมี upside ในส่วนของตัว Fundamental และนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดเราไม่ discount 20% นะครับก็จะเป็น 1.23 เราคูณ 20 นะครับ Trailing PE 20 เนาะก็จะอยู่ที่เดี๋ยวนะฮะ 1.16 นะครับหาร บวก 1.16 นะครับเท่ากับ 1.54 นะครับ คูณ PE 20 เท่า อันนี้กรณีที่ไม่ discount เนาะราคา valuation ที่ทีมมองนะครับ ส่วนตัวน่าจะอยู่ที่ 31 บาทนะครับ นั่นก็หมายถึงราคาตรงนี้ที่มองว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ จุดแรกในเรื่องของตัว valuation เนาะ คราวนี้จุดที่ 2 เดี๋ยวทิวจะลองย่อกราฟไปนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว KCE รอบนี้ที่มันเล่นเห็นไหมฮะ รอบนี้ไป high สูงสุดที่โซนแถวๆ64 นะครับ แล้วก็มี high สูงสุด ในรอบล่าสุดก็คือจะอยู่ที่ 95 บาทนะครับ ก่อนที่ราคาจะปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมารอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาตัว Fibo จับนิดนึงนะครับFibo จับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าตัว KCE นะครับ ตรงนี้มีการปรับฐานค่อนข้างแรงเนาะ หลุดตรง 61.8% ลงมานะครับ แล้วก็หลุด 50% ลงมานะครับ ตอนนี้ มันจะมีตัว Fibo เป็นจุดที่สำคัญก็คือ 24.10 นะครับจำตัวเลขไว้นะ 24.10 นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่แผนเทรดกันนะครับ เดี๋ยวทิวขออนุญาตขยับ Fibo มาหน่อย ประมาณนี้นะครับ 24.10 นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทิวมองว่ามัน สำคัญ ทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวทิวจะ ตีตรงนี้นิดหนึ่งก่อน ตรงนี้กัน นะครับ ตรงนี้เราจะมองเห็นไหมเราจะมองเห็นว่าตรง KCE เนี่ยยังคงอยู่ในเทรนขาลงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราลองเล่นเป็นตัว เส้นที่เป็น เทรนขาลงแล้วก็ตีกับคู่กับแนวต้านเนาะเป็นแนวรับ trend line อีกระดับหนึ่งแล้วกันถ้าพูดง่ายๆนะครับ ก็คือเห็นไหมฮะตัว KCE นะครับ มันลงมาแตะตรงนี้นะครับ ลงมาแตะโซนแถวแนวรับ trend line ตรงนี้นะครับโซนแถวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ที่ทิวจะวงกลมไว้นะครับ ตรงนี้แตะแล้วก็ในส่วนของ candlestick นะครับ ที่มันมีโอกาสลุ้นนะครับ ลุ้นในส่วนของตัวการ reversal นะครับก็คือสัญญาณกลับตัวที่เป็นแท่ง doji แท่งนี้นะครับประกอบกับตัว Fibo ที่ 24 บาทเนี่ยพอเราเอามาประกอบกันเนี่ยที่มองว่าโอกาสที่เราจะเข้าไปเล่น rebound ณจุดนี้ที่มองว่า น่าสนใจอยู่นะ เพราะว่าหนึ่งคือมันได้ในส่วนของตัว risk reward ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเอา Fibo กลับมาดีกว่า เอา Fibo กลับมา แต่ว่าเดี๋ยวทิวขอลบตรงนี้ ออกนะครับ วงกลมตรงนี้ออกเนาะให้ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลบ ในส่วนของตัว เส้นตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ จะได้มาวิเคราะห์กันหน้าเทรดตรงนี้คราวนี้ เห็นไหมฮะ24 บาทนะครับ เดี๋ยวนะทิวใช้ <coughs> ตรงนี้ 24.1 นะครับ เอาประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะครับคราวนี้แผนการเทรดของตัว KCE เนี่ยต้องบอกว่า KCE เนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงเนาะรอบล่าสุดที่มัน rebound ไปอยู่ที่ 38.75 นะครับแล้วก็ลงมาทำจุดต่ำสุดไว้อยู่ที่ 24.5 นะครับปัจจุบันอยู่ที่ 25.25 นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นจุดที่ KCE มันเปลี่ยน spread ด้วยเนาะก็คือข้าม 25 มาคราวนี้การที่เราเทรดสั้นๆเนี่ยในช่วงต้น spread เนี่ยมันก็จะทำให้ return ปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกันนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครสายเทรดก็จะรู้นะครับคราวนี้รอบนี้ที่มองว่า KCE เนี่ยเปิดมานะครับราคาโซนแถวๆประมาณ 24.90 เนี่ยจำราคาไว้นะ 24.90 ถึง 25 บาท 50 เนี่ยเปิดมาเข้าได้เลยนะครับเปิดมาเข้าได้เลยแล้วก็เรามาใส่ในส่วนของตัว SL ที่ระดับราคาต่ำกว่า 24.1 ตรงเนี้ยเรามา SL ตรงนี้นะครับเรามา SL ตรงนี้นะแต่ SL เนี่ยต้องอย่าลืมนะว่า1คือเราเทรดหุ้นเนี่ยในเทรนขาลงนะครับเพราะฉะนั้นจุด SL เนี่ยจะสำคัญมากนะครับแต่คราวนี้ที่เอามาเนี่ยเพราะว่า1ในส่วนของ valuation ที่ทิวคำนวณเองนะมันโอเคอยู่แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟราคาเนี่ยมันมีหลายตำแหน่งนะครับที่บ่งบอกถึงลักษณะของการที่จะวัด rebound ได้นะเพราะฉะนั้น ระดับราคานะครับ 24.9 นะครับขึ้นไปถึง 25.5 เนี่ยทิวมองว่าเข้าเก็บ rebound ได้นะครับแล้วก็มาใส่ SL ที่ราคาต่ำกว่า 24.1 นะครับนั่นก็คือ 24 บาทเนาะสมมุติว่าเราเอเวอเรจราคาได้ตรง 25 25 แล้วกันนะครับแล้วก็เรามา SL ที่ระดับราคา 24 บาทตรงเนี้ยมันจะลบประมาณ 5% นะครับจะลบประมาณ 5% แล้วก็ในส่วนของตัว TP นะครับในส่วนของตัว TP ถ้าเกิดเราเข้าราคา average ที่ 25.25 เนาะเข้าตรงนี้ได้นะครับแล้ว เราไปดูในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์มันนะครับ สมมติเข้าตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับจุดแรกที่เป็นแนวต้านเนี่ยที่มองจะอยู่ที่ 27.75 นะ 27.75 นะครับเดี๋ยวจำตัวเลขไว้เนาะแล้วก็จุดที่2ก็จะอยู่ที่โซนแถวประมาณ29 บาทนะครับ27.75 เนี่ย 27.75 เนี่ยมันก็จะประมาณ 10% นะครับแล้วก็มาที่29 บาทเนี่ยจะอยู่ที่ 15% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดขึ้นไปถึงแนวต้านที่3ก็คือ 31.5 เนี่ยคือ 25% นะครับที่มองว่า RR เนี่ยมันพอสมควรเลยนะครับให้ป้ายไว้ดีกว่า 27.75 ก็คือโซนนี้นะครับโซนนี้นะครับเป็น TP แรกนะครับ TP 2 ของเราก็จะอยู่โซนนี้นะครับ29 บาทนะครับ TP 3 ของเราก็จะอยู่ที่31 บาทซึ่งเป็น Fibo เนาะส่วน SL ก็คือต่ำกว่าระดับราคา24 บาทโซนแถวๆนี้นะครับSL อยู่ 5% ส่วน TP เนี่ยตั้งแต่ 10 ไล่ขึ้นไปถึงโซนแถว 25 หรือเปล่าที่ทิวคำนวณตะกี้10 ไล่ขึ้นไปถึง 25% นะครับSL แค่ 5% ตรงเนี้ย ประกอบกับหลาย ๆ อย่างที่มันบ่งบอกถึงการ rebound เนาะยิ่งถ้าเกิดเซตเนี่ยสามารถกลับไปยืนตรง 1,430 นะครับ แล้วก็เบรก1,438 ได้เนี่ยที่มองว่า KCE ก็มีโอกาส rebound เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจทางเทคนิคเนาะแต่อย่าลืมนะ KCE ยังอยู่ในเทรนขาลงนะครับ ถ้าจะเล่นอย่าลืมจุด SL นะครับ แล้วก็เข้าออกตามแผนที่ทิววางไว้ให้แล้วกันเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ พอร์ตเขียวๆนะครับพอร์ตบวกกันเยอะๆนะครับตรงนี้แล้วก็ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดเจอหุ้นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก็จะทำคลิปเพิ่มมานั่นแหละ วันนี้ก็เป็น 2 ตัวแล้วนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทิวหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ